พบกับผม Toze Channel ครับกับไทยแลนด์แบ็กเที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่วัดร่องเสือเต้นครับหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่า Blue Temple นะอันนี้ผมเรียกเองนะคนอื่นจะเรียกไม่เรียกอันนี้ผมไม่รู้แต่ผมเรียกเอง <laughs> เป็นไงครับโอ้โหสุดยอดเลยนะสวยงามสง่าอลังการมากๆขนาดกำแพงด้านข้างยังเป็นสีน้ำเงินคุณผู้ชมก็คิดเอาแล้วกันนะครับโอ้โหใช่ผมบอกเลยว่ามาเชียงรายแล้วพลาดวัดนี้ไม่ได้จริงๆนะจะจะไปเที่ยวที่ไหนยังไงมาก็แล้วแต่สุดท้ายก็ต้องมาวัดนี้ให้ได้ต้องมาให้ได้ใช่ครับอาจจะต้องช่วงชิงกับชาวต่างชาติเพราะชาวต่างชาติมาเที่ยวเยอะหรือยังไงก็แล้วแต่อันนั้นผมไม่ค่อยซีเรียสเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนได้กำไรก็คือคุณผู้ชมใช่ผมก็ได้เที่ยวคุณผู้ชมก็ได้ดูอะไรเงี้ยไม่มีใครเสียหายอยู่แล้วครับ
ทุกท่าน
กำไรล้วนๆ
ทำบุญเติมน้ำมันตะเกียง
สวยมากๆอะ
อานิสงส์ผลบุญจากการทำบุญด้วยการเติมน้ำมันตะเกียง มีความเชื่อกันว่าจะช่วยให้ชีวิตของท่านมีแสงสว่างในจิตใจ
Sorry sorry sorry
มีปัญญา
sorry sorry นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยนะทั้งสองข้างเลยนะนะครับอือหือมาขึ้นด้านบนเลยครับโอ้โหใช่นี่ทั้งสองข้างก็จะมีอ่าเสือนะครับผมรูปเสือเป็นองค์ประกอบอยู่นะครับนะอือหืออาจจะเข้าไปข้างในแป๊บหนึ่งแล้วผมก็ออกมาเลยนะเพราะว่าตรงนี้อาจจะอ่ามีเวลาอยู่ไม่มากนักนะครับผมแต่เรื่องความสวยงามนี่บอกได้เลยว่าอย่าบอกใครเลยทีเดียวเชียวแหละนะครับผมอ่ะโอเค
กรุณาถอดรองเท้า
ออกมาเลยครับ
ไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านล่าง กรุณาถอดรองเท้า
ใช่ ก็
ไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านล่าง
ก็หวังว่า ทาง
ใส่ถุงเท้าระวังลื่น
เชียงรายคงจะ อ่าไม่เจออุทกภัยอะไรอีกนะผมขออย่าให้มีเลยดีกว่า sorry <coughs> sorry ใช่ ใช่ครับ กรุณาถอดรองเท้า โอ้โห มีหลายภาษานะ มีทั้งญี่ปุ่น เกาหลี จีน นะครับผม N level Force Sure Sure อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นฝรั่งเศสหรือเปล่านะครับ ใช่ แต่ก็ถือว่า สวยงามอยู่ อ่ะ เมื่อกี้เดินฝั่งนั้นแล้วใช่ไหม อันนี้มาเดินฝั่งนี้บ้าง ขออนุญาตครับ
ในวิมานที่สว่างไสว เกิดเป็นเทวดาที่มี
โอเค ขออภัยด้วย <laughs> อาจจะมีแบบ จับมือถือหรือว่าจับอุปกรณ์และขัดข้องเล็กน้อย อ่ะ โอเคครับ มาทางนี้เลย อื้อหือ ใช่ครับ ให้เห็นถึงความสวยงาม นะ อาจจะมีคนเดินผ่านไปผ่านมานะ แดดค่อนข้างแรงนะ แต่เราก็ไม่หวั่น นี่ มุมนี้แหละ ผมก็ไม่ได้มาสักพักแล้ว ผมอยากกลับมาดูอีกครั้งหนึ่ง ใช่ Blue Temple ที่ผมเรียกเองเนี่ยนะ ใช่ ใช่ อื้อหือ ตรงกลางนี่ก็สวย ใช่ และมากกว่านั้นครับ ตรงตึกนั้นใช่ไหม เมื่อก่อนผมมายังสร้างไม่เสร็จ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ โอ้โห สวยงามมากๆ แต่แดดแรงอยู่ นะครับ อื้อหือ ยาวมากๆ ข้างบนนี่ โอ้โห แดดแรงมากๆ ถึงจะส่องแบบทะ ทะลุเข้ามาเลยใช่ไหมเมื่อกี้ และทางด้านนี้ครับ ก็มีพระพุทธรูปด้านหลัง เออ โอเค สวยงามมากๆ น้ำเงินเยอะมาก นะครับ โอ้โห นะ ต้องมาให้ได้แล้วแหละนะครับ อย่าพลาดเป็นอันขาดเลย นะครับ วัดนี้เลยครับ วัดร่องเสือเต้น ใช่ครับวัดโอ้โฮตึกด้านข้างก็สวย ใช่โอ้โฮเพราะว่าด้านนี้นี่คือแบบยาวๆเลยนะ อื้อฮือ โอเค ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ ช่วงหน้ากลับมาพบกับผมอีกครั้งกับท่านแรกแม็กเที่ยวสุดขีดที่เชียงรายเชียงรายไลฟ์